หายไปไหนหมดนะคะ นี่เลยค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะกำลังนอนอยู่เลยเนี่ย
ก็เห็นตัวเนี่ยยกขึ้นดู
จะมีปลาข้างล่างอยู่ปลาก้างตัวใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหมคะ
จากาลาโก คือเมเลเมเลกา
ดูตากล้องดูนะคะมาไล่ดารา โอ้ยทำไมนั่งฉี่ทำไมตรงนู้นเนี่ย สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้ำฝนก็ มาหาปลาค่ะ เนื่องจากว่า บนดอยนะคะฝนตกมาหลายวันแล้วค่ะแล้วคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าถ้าฝนตกนานๆแบบนี้นะคะปลาก็จะขึ้นค่ะเราก็เลยจะไปหาปลานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูว่าที่น้องฝนบอกว่าจะไปหาปลาเนี่ยสถานที่ที่ไหนแต่ว่าน้องฝนบอกก่อนเลยว่าที่นี่เนี่ยก็คือบรรยากาศก็ดีนะคะเรื่องที่สามก็คือไม่มีสายยานด้วยค่ะวันนี้น้องฝนก็มี สาวน้อยของน้องฝนนะคะ มาแนะนำค่ะลูกน้อยของน้องฝนเอาไปไหนแล้ว ฟู ออกมาเร็วๆ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาสวัสดีพี่ๆก่อนมาเร็วน้องฝนมาอันนี้ก็จะเป็นน้องหมาของน้องฝนนะคะที่ จะถ่ายคลิปด้วยค่ะ มาไม่ได้แล้ว เอามาเร็วมาขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วไม่ทำงานแล้วไปไม่อุ้มไม่อุ้มอันนี้คือน้องฝนน้องฝนนะคะ น้องหมาค่ะน้องฝนเวลาเข้าป่าเนี่ยจะได้มีเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อค่ะเพราะว่าตอนนี้คือพี่ชายน้องนามูแล้วก็น้องชายเนี่ยไปหาสถานที่สวยๆอยู่นะคะว่าจะจับปลาตรงไหนนะคะเดี๋ยวตามน้องฝนมาเลยค่ะ น้องฝนก็มาเจอน้องนามูแล้วนะคะเมื่อกี้คือให้ขึ้นมาก่อนค่ะเพราะว่าน้องฝนเนี่ยเปิดคลิปข้างล่างนะคะแล้วก็ให้มาหาเนี่ยเจอไหม
ไม่เจอค่ะข้างล่างไม่มีอ่ะต้องไปหาข้างบนมั่ง
ไม่มีค่ะแถวนี้ก็หาที่จับปลายากค่ะไปเดี๋ยวเราก็ไปหาข้างบนว่าจะมีหรือเปล่านะคะ น้องฝนก็มาถึงแล้วค่ะ ที่เราจะจับปลานะคะ ก็ด้านหลังน้องฝนเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็ หมอแกให้น้องฝนมาจับปลาพอดีค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นสองรถนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาเคยจับแล้วแต่ว่าจะนานแล้วเนี่ย ปลามันก็จะอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวน้องฝนไปเก็บตะกร้าก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เมื่อยมากแล้วนะคะ เดินก็เดินมาไกลไกลชั่วโมงกว่าค่ะ น้องฝนจากบ้าน มาถือที่นี่นะคะ ไกลค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะจับข้างในตรงนี้นะคะ การน้ำมันก็เริ่มมาแห้งแล้วค่ะ น้ำของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำน้อยมากเลยค่ะ ปกติที่ปีที่แล้วนะคะ ที่น้องฝนมาหาปลาค่ะ น้ำเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็การจับปลานะคะ ยากค่ะ แต่ปีนี้ก็คือ ง่ายหน่อยนิดนึงนะคะช่วงนี้นี่คือน้ำไม่ค่อยเยอะด้วยนี่ก็คือวิธีการหาปลาของเรานะคะ ชาวดอยก็จะหาปลากันนะจับปลาแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็ทำให้น้ำแห้งๆก่อนนะคะ ถ้าน้ำแห้งไม่สนิทเนี่ยเราก็จับปลาไม่ได้ค่ะ อันนี้เราก็ต้องทำสองแถวนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็มีน้ำที่ไหลมาค่ะ เราจะไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปข้างในค่ะ เราจะจับปลาข้างใน น้องนาโมก็ปลาคล่าแล้วนะคะ เอาสวีอันเนอไปรอปลาคล่าเนอะค่ะ
เนี่ยปลาไซปลาไซ
ปลาไซก็มีเหรอ
ใช่นี่เนี่ยตัวยักษ์ตัวเล็กอยู่ปลาไซ
ปลาไซก็เริ่มมีนะคะ
นี่
ดู ปลามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ปลาจะสวยนะคะ แม่น้ำใสนี้เนี่ยแล้วก็แม่น้ำสะอาดค่ะน้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปวิ่งน้ำจับปลาเลยค่ะ
นี่สองตัวเลย ดู
Namu.
นี่ได้แล้วปลาไซ โอ้โห ลายก็สวยมากเลยนะครับดู ปลาไซอันนี้มันจะอร่อยนะครับ แล้วมันก็จะหายากนะครับ
นี่ ใหญ่ ใหญ่อยู่หนอน่ารักใช่ไหม
ใช่ใหญ่อยู่
มันก็จะคล้ายลายอะไรนะไม่รู้เนาะ มันสวยใช่สวยแล้วก็ใหญ่นิดนึงค่ะ เอาไม่อยู่ ขอที่ใส่หน่อยเอา เดี๋ยวหาต่อ โอ้โห
ฮะ
เอ้งั้นน่ะจะเข้าเนี่ย
โอ้ปลาไซอยู่นี่
อยู่
ปลาไซ
น่าจะเขา
นี่น่ารักน่ารักนอนนี่ก็กินได้นะครับ ดู ครับน้องครับ น้องนี่ชนิดนี้ก็กินได้นะครับดูครับ ดู
หาในก้อนหินแบบนี้ค่ะ ค่อยๆหาค่ะ ปลามาก็จะซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินค่ะ
ลูกคนใช้ดิ
สู้เตี๋ย
ไปที่บ้านที่บ้านที่บ้าน ยก
ไหวไหม
อาจจะว่า
ปลาหนีไปหมดแล้วมั้ง มัวแต่ยกก็เห็นนี่คือน่าจะปลาก็หนีหมดแล้วมาดูแล้วเนี่ย
ไม่หนี
ใช่
这个路来说。
เมื่อกี้พี่ชายเห็นปลาไซตัวใหญ่หน่อยนิดนึงค่ะปลาที่เป็นตัวละลายแบบนั้นค่ะ แล้วก็เลย เอาก้อนหินยกออกนะคะแล้วก็เราต้องวิ่งน้ำแห้งๆค่ะ ก็เห็นปลานะคะปลาขาวค่ะดูดีๆนะคะนี่คือจะเป็นปลาสีเหลืองดูค่ะโอ้ลายนี้ก็สวยค่ะ
Yeah. กู
เอาพี่ชายจับได้ไหมเนี่ย ปลาไซก็เยอะมากเลยค่ะจุดๆๆนะโมเนี่ยอยู่ข้างบนตัวนึง
เนี่ยโอ้ใช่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  โอ้โห
สุดๆเมื่อกี้ได้แล้วตัวนึงอ่ะ
โอ้
อ้าว
เนี่ย
โห
เนี่ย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 
ปลาอะไรไม่รู้
โอ้
ลึกๆใหญ่ๆเลย
เนี่ย
หลุดแล้ว
เนี่ย
อ้าวหลุดแล้ว
เนี่ยเนี่ย เนี่ย อ๋อไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โห พวกเธอสองคนนี้จับปลานี่นี่อยู่นี่
เนี่ยนี่ อ๋อได้แล้วเห็นไหมไม่เกสที่ไหนเนี่ยได้แล้วนะคะ
อ้าวไปไหนแล้วอะไร
ปลาอะไรไม่รู้ ปลาเขาอ่ะ
เนี่ยนี่นี่นี่โอ้โหจ้ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พี่ชัยตัวใหญ่มากเลยพี่ชัย
นี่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 ปลาเขา
บอกกันเลย
นี่ไง
ฮะ เนี่ย
โอ้โห
นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่
ปลานี่แหละ
ว่าละ
ปลาเขาก็ชนิดก็ชนิดนี้ก็
อันนี้ไม่ใช่ปลาขาวปลาเหลืองมันยังเล็กอยู่
ปลาเรือปลาเรือก็สวยนะครับ
ช่วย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 
ช่วย
ใหญ่อยู่
ปลาช่อ เลย
โอ้ปลาไซหรือเปล่าโอ้ปลาไซ ปลาไซใหญ่
นี่ได้แล้วปลาช่อ
อ้าว
เดี๋ยวให้นามูกิแต่ปลาช่อเลยวันเนี้ย เอ้กูโอ้โถ เนี่ย จ้า
วันนี้เราจะหาอาหารมื้อกลางวันได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ดูแล้วก็ มีแต่ปลาทรายปลาตัวเล็กๆเท่านั้นเลยค่ะปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยอู้ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะคะนี่วิ่งหนีลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
ช่วยน้ำมูก
ถ้าเราไม่วิ่งน้ำเนี่ยมันก็จะไม่เห็นนะคะวันนี้คือน้ำอันนี้มากเลยน้ำขุ่น
เนี่ย
ไหนไม่เห็นเลย
เนี่ย ได้แล้วได้แล้ว
น้ำขุ่นนิดนึง
นี่
ใช่น้ำขุ่นแต่มีปลาด้วยนี่จับปลาได้อีกแล้ว
มีปลาเยอะมากเลยอ่ะ
ดู
ปลาเยอะ
มีแม่จับปลาในกู แม่ น้องหมา
去น้ำมูก
น้องหมามีอะไรลูก
去
วิ่งน้ำให้
นี่
เนี่ย
แมงนี้ก็กินได้นะคะนี่
ก่อนไหม
แมงที่มีสองขาค่ะแบบ
แม่นี่จากการนี่เจ็บมากเลยเนี่ยกะให้ผมเนี่ย บวมแล้ว
ในมือเหรอ
ยายจะร้องไห้แล้ว
ใช่
ว่าปลาหายไปไหนหมดนะคะ นี่เลยค่ะ
แม่น้ำมู เห็นไหม
มาดูใกล้ๆนะคะกำลังนอนอยู่เลยเนี่ย
ยก ยาย ก็เห็นตัวเนี่ยยกขึ้นดูแต่มีปลาข้างล่างอยู่
ปลาก้างตัวใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหมคะ
น้ำมู
กำลังนอนอยู่เลยค่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็คือ
น่าจะเห็น
แม่
กลางวันแล้วยังไม่ตื่นนะคะ
อันนี้น้องน่ะขอกินได้ไหม
ตัวใหญ่นี่คือขอเลยนะคะ
ตัวเล็กนี่ไม่ขอเลย
ใช่ เดี๋ยวน้องฝนจับก่อนค่ะ อะไรเนี่ยฟู
วันนี้จะได้จับปลาไหมเนี่ย
จะได้ทำงานมั้งเนี่ย มา
อาซ่า
เป็นยังไงล่ะ
พัดเส้น
ได้แล้วนะคะปากกาเนี่ยตื่นแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ตื่น ตื่นแล้ว อะไรมาก็จะสวยปากกาเนี่ยค่ะ
ไปเลย
น้ำมันเอาถามมา ปลาก็เลยได้ เยอะแล้วนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ใช
ยัง่ไม่ค่อยเยอะเลย
ยังไม่พอกินนะคะแดดก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ
โอ้
มันมีอะไรอยู่อะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเอาก็หิเอาก็ แค่หนึ่งไหม
โอ้
ดูอ่ะ
นี่ไง
我啦，
ได้แล้วค่ะ
他这个那么弄啊，没过来会，
ปลากุดเขาเยอะมากเลยอะ
มาชาเบ้บ้าหมอ
我妈没挂个了，我看，
เจแม่นี่กินได้ไหมพี่โก
โอ้โหเธอบ้าได้ไงแม่นี่เขาไม่
อะไร
อันนี้ไม่
กินนะ
แม่นี่ไม่กิน
กิน
มัน
มาจะกันละ
อยู่ในน้ำแล้วก็มาว่ายน้ำมาตัวเนี้ย
我看这个，
ใช่มันจะว่ายน้ำเฉยๆ
น่าจะเขาน่าจะชอบว่ายน้ำ
我没个弄个卡啦，弄
มัวละ
มีอยู่
个卡啦，我卡，我过看你啊，
เริ่มมีเยอะแล้วเฮ้ย
好吧，我卡啦，哎。
มา
สลัดกับว่ายน้ำค่ะ
พี่ชายอย่าจับปลาพี่ชายบอกว่าจะจับตัวใหญ่ให้ได้
มา
จับดูอ่ะเพราะมันจะมีหลุมเยอะค่ะแล้วก็น้ำก็ยังแห้งไม่น้ำยังแห้งไม่สนิทเลยอ่ะเมื่อกี้บอกว่าคิดว่าน้ำแห้งสนิทแล้วนี่คือน้ำก็เริ่มไหลลงมาเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจับปลาก่อนนะคะมาจับปลาด้วยกันค่ะ
เนาะหมู
อุ้ย นี่ อันนี้คือยาตัวเล็กมากเลยอ่ะถ้าเกิดว่าตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะน้องฝนก็
พอเนี่ย
อันหมูตาลาด้วย
ไม่เอานะคะปล่อยให้เขาโตก่อนแล้ว น้องฝนก็สลับถือก้อนนะคะให้น้องนาราค่ะไปจับปลานะคะเพราะว่าน้องนาราบอกว่าอย่าจับปลาแล้วนะคะเห็นน้องฝนเนี่ยจับไม่ค่อยได้นะคะวันนี้เนี่ยยุ่งแต่น้องฟูนะคะไม่น่าพามาเลยค่ะเมื่อเช้าเนี่ยถ้าไม่พามานี่คือน้องฝนก็น่าจะจับปลาได้เยอะแล้วนะคะนี่คือยังไม่ทันได้จับเลยเดี๋ยวก็มาอ้อนมาอ้อนสุดท้ายคือว่านอนตอนนี้ก็หลับไปแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเขาจับปลาดีกว่าค่ะพี่ชัยนี่คือตอนนี้เนี่ยกำลังก้มหารูคือหนักมากเลยค่ะกำลังหาใต้ซอกหินต่างๆนะคะแต่ละคนเนี่ยดูไม่มองไม่อะไรแล้วนะคะจะจับปลาค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เห็นไหมพี่ชัยน่ายังไม่แห้งนะ
那么是，你看那家了吗？
วิน้ำให้แห้งก่อนนะ โอ้ดูมาอยู่ดูมาอยู่ดูมาอยู่ แม่นั่น ไปไหนแล้วโอ้ นี่ค่ะ
哦，我不是学呗啊。
ได้แล้วค่ะ วันนี้มาจับปลานี่นู่นน่ะได้ตัวแรกเลยค่ะเมื่อกี้ได้ปลาขาวตัวนึงแล้วก็อันนี้ค่ะ คือเมเละเมเละจ้า
หาปลาก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยน้องฝนจะจับปลานะคะ ไม่มีใครถือก็ให้เลยนี่คือเป็นคนถือเองเลยค่ะเนี่ยน้องนาลาคืออย่าจับปลานะคะจากที่ไหนได้จับได้แค่กี่ตัวนะเมื่อกี้
2 ตัว
จะได้แค่2 ตัวนะคะ
ใช่ น่ารักไม่ใช่แค่2 ตัวนะเว้ยน่าจะได้10 ตัวอยู่
10 ตัวตอนนี้ก็จับปลาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ละคนดูแล้วเนี่ยหิวข้าวกันหรือยัง
เยอะแล้วค่ะ
เดี๋ยวน่าจะหิววันนี้ก็ตอนแรกนี่คือไม่มีแดดนะคะ ตอนนี้คือแดดก็ร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปหาที่สถานที่สวยๆทำกินเลยค่ะ เพราะว่า หิวข้าวแล้วน้องฝนก็หิวเหมือนกันนะคะอีกอย่างหนึ่งคือน้องฟู คือร้อนน่าจะหิวข้าวหนักแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ย
โอ้นี่ครับวันนี้ก็จับปลาดูมือนะครับดู
โอ้โหดูตากล้องดูนะคะมาไล่ดารา โอ้ยทำไมน่าฉี่ทำไมตรงนู้นเนี่ย ก็มาสรุปปลาค่ะ นี่เลยค่ะที่ วิ่งน้ำนะคะ แต่อย่างแรกค่ะ มีแต่แม่เท่านั้นเลยนะคะ ถ้าแม่นี่คือการนี้จะเจ็บมากๆเลยค่ะ เราก็จะเก็บปลาใส่ก่อนนะคะ จะได้มีจะได้ปลาช่อนปลาทรายอย่างนี้ค่ะ
对啊，这个。
ขณะน้องฝนพี่ชัยก็ก่อไฟแล้วก็น้องชัยไป ตักใบตองค่ะส่วนน้องฝนก็จะทาปลาก่อนนะคะเก็บปลาใส่ในอันนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเอาขี้ปลาออกค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็ขี้ปลาออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ ให้น้องนาโมค่ะไปเก็บผักกูอยู่ค่ะเดี๋ยวให้น้องนาลานะคะไปถ่ายผักกูสวยๆช่วงนี้นะคะหลังจากที่ฝนตกเนี่ยผักกูก็สวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องนาโมนะคะเก็บผักกูค่ะ
น้องนามูก็จะเก็บผักกูด ไปทำอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าปลาไม่ค่อยเยอะค่ะ เดี๋ยวกลัวว่าไม่พอนะคะ ตอนนี้ก็เก็บได้เยอะขนาดนี้แล้วค่ะยังไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวหาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเก็บไป อีกค่ะ ผักกูดก็สวยนะคะ นี่ ผักกูดตัวโตสวยมากเลยค่ะ
ฝนก็รับปลาเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะวัตถุดิบของน้องฝนค่ะก็จะมีผักกูดสดๆที่เราไปเก็บมาค่ะแล้วก็มีต้นหอมผักชีตะไคร้พริกสดค่ะเดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวข้าวกันแล้วค่ะนี่เราใส่ปลาก่อนนะคะปลาสดๆค่ะ สดๆจากเมื่อกี้ที่ วิ่งจากไล่จับกันนะคะ ใส่ผักกูดค่ะ แล้วก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะคนให้เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันแล้วค่ะต่อไปเราก็ใส่ใบตองลงไปเลยค่ะ ว้าวสีสันเนี่ย ดูแล้วคือน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปหมกกันเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น วิธีการห่อหมกของน้องฝนเองค่ะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยห่อหมกยังไงนะคะ แต่ว่าบ้านน้องฝนเนี่ย เวลาห่อหมกของอะไรอย่างนี้ก็ใช้แบบนี้ค่ะ หมกปลาของเราก็ได้แล้วค่ะ นี่นะคะร้อนๆเลยค่ะ น้ำฝนก็จัดที่หน้าเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่ชัยชิมเลยค่ะ ดูแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแต่ละคนก็หาปลาการสนุกสนานน่ากินข้าวเบียร์บรรยากาศอย่างนี้ก็ ดูแล้วเนี่ยน่าทานมากเลยค่ะ
อร่อยครับ
เนื้อปลานะคะหมกค่ะแล้วก็ผักกูดสดๆนะคะกินข้าวด้วยกันค่ะ หอมมากเลยอ่ะ หอมเครื่องปรุงที่น้องฝนใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ เนื้อปลาก็นุ่มมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็ให้น้องชายกับน้องนามูนะคะชิมเลยค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้มี2เมนูนะคะ เมนูอันนี้ก็คือ แกงอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าต้นบอนะคะอย่างนั้นค่ะ
ถ้าหอมถ้าอร่อย วันนี้มาจับปลาก็ไม่ได้จับปลานานก็ ของอร่อยมาก โดนแมงกลับไป 2-3 ทีก็เจ็บมากแล้วก็อร่อยมากเลยครับ
เนื้อปลาก็นุ่ม แล้วก็ใส่ผักกูดเข้าไปนี่เข้ากันอร่อยแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ
วันนี้หาปลาก็ยาก อร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ เจ้า นามูโดเมงกลับไปกี่ทีวันนี้
หลังจากที่เราไปเที่ยวทะเลนะคะ
ที่เดียวนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นขั้น
ที่เดียวใช่
อ๋อ
แรกนั่นแหละค่ะที่พากันมาหาปลาและที่สำคัญคือไม่ได้พาคุณพ่อกับคุณแม่มาด้วยค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ไม่ค่อยมีแรงค่ะ ก็เลยไม่อยากพามาไกลๆนะคะ พักผ่อนอยู่ที่บ้านค่ะ ก็เลี้ยงหลานไปนะคะ พี่สะใภ้ก็ทำงาน คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลี้ยงหลานเวลาที่น้องฝนทำกับข้าวในบนกระท่อมก็ ให้กินที่บนกระท่อมค่ะ เดี๋ยวก็ ไม่นานก็พาเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่เนี่ยไม่ค่อยชอบอยู่บ้านค่ะ ไม่เหมือนคุณพ่อค่ะ คุณแม่เนี่ยจะไปนู่นไปนี่ชวนไปตลอดเลยค่ะ วันนี้ก็ถ้าไม่ติดว่าเลี้ยงหลานนะคะคุณแม่ก็จะมาด้วยเลยค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็พักก็ให้น้องนาลามาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้น้องอะไรได้แค่สองตัวแต่ก็ได้กินหลายตัวอยู่ค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
น้องฝนก็พักก็ให้น้องนาลามาทานด้วยกันแล้วค่ะ วันนี้ก็สลัดถือกล้องไปมาทำวายอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับน้องฟูของน้องฝนด้วยนะคะ เป็นขั้นแรกค่ะที่น้องฝนเอามาเข้าก้อนนะคะ น้องฝนก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับพี่หาปลาถ้าเกิดว่าใครที่ชอบพี่น้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
หมุนนะคะ มันก็จะมียาติในไม้ของเรานะคะ อันนี้ก็คือยานะคะ โอ้แม่ก็ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ นี่จักรจันมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ